วันนี้นะครับผมจะพามาชมแนวทางการแต่ง Mercedes-benz C43 Amg ลายนี้นะครับมีชื่อว่า EH 176 ล้อ forged Monoblock เป็นล้ออลูมิเนียม 6061 ที่มีความเบา แล้วก็แข็งแรง สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีมเลสเปคนะครับวันนี้นะครับผมมีรถหล่อๆมานำเสนออีกแล้วเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์ผมก่อนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมแนวทางการแต่ง Mercedes-benz C43 Amg อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้มาจัดล้อ BC Forged ตัวนี้เป็นลายที่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูพร้อมกันไปฮะ ลายนี้นะครับมีชื่อว่า EH 176 นะครับเป็นล้อ forged Monoblock ค่าย BC ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับแน่นอนตัวนี้คุณสมบัติของล้อนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับล้อ forged Monoblock เป็นล้ออลูมิเนียม 6061 ที่มีความเบา แล้วก็แข็งแรง balance ล้อดีมากๆนะครับใครที่ต้องการล้อ forged ดีๆ สักชุดหนึ่งงบประมาณไม่ใช่ปัญหาตัวนี้เลย BC Forged ล้อ forged สั่งตัดตามสเปคนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเห็นในรีวิวผมนะครับก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ถูกใจลายที่ผมสั่งมาสต็อกก็เลยจัดไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสี Dark Blush เป็นลักษณะของการกลึงนะครับกล้องมาดูใกล้ๆนะครับมันจะมีลักษณะของริ้วรอยของการกลึงนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นสี blushing นะครับจะให้มิติลุ่มลึกนะครับมีความดำนะฮะแต่บางมุมก็จะมีความเทานะครับเล่นแสงมากๆล้อสีนี้จะทำให้ดูรู้สึกว่าล้อมันมีอะไรต้องบอกด้วยว่าล้อตัวนี้เนี่ยสี blush ที่จะทำให้ล้อออกมาสวยและสมบูรณ์ที่สุดต้องอยู่ในล้อ forged เท่านั้นนี่คือคุณสมบัติของล้อ BC ตัวนี้นะครับสเปคนะครับที่จัดมาให้นะครับก็ล้อหน้าขอบ 20 กว้าง 8.5 offset 30 นะครับล้อหลังกว้าง 9.5 offset 40 บอกเลยว่าถ้าอยู่ใน 43 เนี่ยโคตรแน่นนะครับแน่นเปรี้ยนะฮะล้อหลังเนี่ยแอบปริมๆซุ้มนิดๆใครที่ไม่ชอบล้อหุบตัวนี้บอกเลยว่าสเปคโคตรโหดเพราะว่าด้วยความที่ผมก็ขับ C43 AMG อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการจัดสเปคเนี่ยผมจะจัดสเปคให้ C43 AMG ใส่ออกมาแล้วดูแน่นดูหล่อที่สุดนะครับ ว่ากันที่ล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับวางก่อนนะฮะเดี๋ยวล้มมาดูที่ยางกันต่อนะครับยางคันนี้นะครับลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็น สเปคสวยๆหน่อยแน่นๆหน่อยนะครับ เลือกใช้เป็นยาง Kumho PS91 นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นยาง Made in เกาหลีนะครับ ขนาดยาง 235 35 20 เพราะลูกค้าไม่อยากได้แก้มบางนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจัดสเปคให้เป็นแน่น ๆ กันเลยนะครับ 235 35 20 นะครับ ยางตัวนี้มี tread wear เพียงแค่ 260 นะครับ เป็นยางสัญชาติเกาหลีผลิตเกาหลี ราคาต้องบอกเลยว่าตัวนี้ย่อมเยานะครับ ไม่สูงมาก ชุดหนึ่งเนี่ยประมาณ 26,000 27,000 บาทนะครับ 4 เส้นจัดคู่ล้อเรามีส่วนลดพิเศษให้ โทรมาคุยถูกคอหรือเข้ามาดูแล้วอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมแวะมาคุยที่หน้าร้านเรามีส่วนลดให้แน่นอน เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ล้อสวยๆสเปคสวยๆยางคุณภาพออกไป ในงบประมาณที่เพื่อนๆจ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายให้เราพูดซะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้ง แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูความหล่อลงตัวของเจ้า C43 Amg คันนี้กัน โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆจากเรานะครับ ติดตามผมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือช่องทาง YouTube เพื่อ ให้คุณไม่พลาดสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับคิดแต่งรถเหมือนเดิมคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ